กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตก
อ่ะโอเค ลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ เช่นเคยเลยกับเกมอ่า Ways of the Qilin นะครับผมวันนี้ผมพกกับทุนมา ห้าพัน บาทกับเบสสิบของเรา วันนี้ผมว่าพันอ่า หนึ่งพัน auto นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนต้องลุ้นกันแล้วนะครับ จังหวะเนี้ยแต่ขอให้ได้เถอะนะ มามาดูเกมกันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ ก็ขอให้ได้เถอะนะ จริงๆมา สวยครับ ยังไม่มีอะไรนะครับช่วงแรก ก็อย่างว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้ สวยครับ สวยครับ เออ อย่างนี้สิ สวย เคต่อนะครับผมอีกหกบาท หรือว่าเราเราเราจะเล่นเบสเยอะๆดีอะมาขนาดนี้แล้ว เบสเยอะๆดีกว่า ขออนุญาตนะครับ เบสยี่สิบเลย พันรอบ ไม่รู้ว่าจะปั่นหมดหรือเปล่านะ เอาเอาตามที่เราไหวนั่นแหละ มาต่อเลยมา รู้สึกจะไม่เท่าไหร่นะตอนเนี้ยโอเค ยังไม่มีอะไรนะครับ เอามาไปต่อเลย เออ สวยครับ สามสิบหกบาท โอเค ใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย หรือว่าใครที่อยากตามผมไปเล่นนะครับ ผมทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับ ดีไม่ดีไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม โอเค มาต่อเลย สวย เออ ไหลไป ไหลหรือเปล่าอีก ไหลอีกไหม ไม่ไหล เอ้ย ไหลเฉย มาดิ ไม่ไหลนะจังหวะเนี้ย ได้คิวมาไง ขอให้มาหน่อยเถอะ อยากได้ อยากโดน เออ เมื่อคืนแบบฝนตกเลยไม่ได้อัดคลิปอะไรเมื่อคืน มาอัด อ่าตอนเช้าเมื่อคืนปวดหัวไม่ไหวมากเลยนะครับ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ที่แบบว่า เออ ลงคลิปช้าอะไรแบบนี้นะครับ ไหลต่อไหม เออ ไหลต่อ ยากนะ ถ้าจะไหลต่อเมื่อกี้ แต่เคมาไง สวยครับ เคต่อไง สิบหกบาท สิบต่อ อืม ไม่มีตัวไหล สวยครับ ก็ยังได้อยู่นะ อืมยังเลย เออ สิบมา ก็เรื่อยๆ ได้ก็ดี ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าที่เติมมานี่ไม่ใช่เงินเราอยู่แล้ว <laughs> โอเค เงินมีคนสนับสนุนมาครับ ก็เพื่อนไปเล่นเดิมพันอะไรกันนิดนึงก็ โอเค ได้ ได้ตังค์มาเติม ก็ดี ต้องขอบใจมากด้วย สวยครับ ฟีเจอร์มากนะครับ มาดีมากเลย แบบเนี้ย ไม่รู้นะว่าจะมาหรือเปล่า อ่า สปินมาหนึ่ง สวยครับ คูณสองหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทไป เคลงไป เค โอเค ไม่มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ สวย อืมนามาสองสปิน ดีเลยดิแบบเนี้ย แต่ไม่ดีที่ว่ามันคูณเออมาหน่อย สองรอบสุดท้ายฮะ ขอพวงเงินช่องสอง จะจะได้ไหลโอ้ไม่ไหลต่อ โอเค โอเคจริงๆเคจริงเคเลยเคเลย โอเคมา เปิดมารู้สึกปวดหัวแล้วนะ โอเคขออนุญาตอ่าคุยงานแป๊บนึงครับ